สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แม่เราซื้อของเล่นมาให้นะแต่เราแกะแล้วรีวิวเมื่อเมื่อเมื่อกี้นะคะไปดูกันเลยค่ะ นะเท่าเท่าไหร่คะคุณแม่
อะไรคะ
ของเล่น
ราคาของเล่นเหรอ หกสิบเก้าบาทค่ะ
หกสิบเก้าบาทนะคะไม่ใช่สี่สิบเก้าบาทนะ
แพงกว่า สี่สิบเก้า นะคะ แต่ตอนแรกตกลงไว้ว่า ยี่สิบเก้า ค่ะ ตกลงว่าจะซื้อ ยี่สิบเก้า บาทก็เกี่ยวก้อยกันแล้วนะคะก่อนออกจากบ้านนะคะ แต่พอไปถึงที่ขายของเล่นเป็นยังไงคะ ยี่สิบเก้า บาทก็ไม่เอาค่ะ หน้าบึ้งค่ะ แล้วก็ไปหยิบเจอ อะไรนะ ชุดนี้ก็บอกว่าจะเอาไปเป็น จะเอาไปเล่นเป็นบ้านของไอ้ตัวเล็กๆ ตัวตุ๊กตุ่นที่บ้าน
ไปดูกันแล้วค่ะที่เราอยากได้ เมย์ไม่เห็นก็ต้องให้นี่ มา เราไปยังไงคะเราไปกับใครคะ สองคนแม่ลูก กับใครคะ ไปกับใครคะ แม่มาหันมามองกล้องหน่อยดี
ไม่รู้ค่ะ
ไปกับใครคะ
ไม่รู้จัก
คนที่ขับรถ คนที่ขับรถอยู่ค่ะ
ใครอะ
มาดูเลยค่ะไม่รู้จักค่ะ
ใครเหรอ
ไม่รู้ค่ะพ่อตู่ค่ะ ก็ กล้องสั่นๆหน่อยนะคะ พวกแก พวกแกจะเสียงในอยู่นั่นแหละฉันมาไม่ดอกแมวจี้เราไปดีกว่า
ทำไมไม่เอารถย่าไปจอดตรงโน้น
ก่อน
อย่าปูผ้าไปตาก อ่ะเดี๋ยวเปิดให้
อืม ช่วยถึงให้หน่อยค่ะ อันนี้นะคะจะทำมุกนะคะมาเลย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  อ๋อเนี่ยเขาเราจะหยิบ แอร์ให้ดูกันเลยค่ะ มา หยิบแอร์ แอร์นะคะแอร์สลับเอาไว้ มีล้อค่ะ แต่ที่จริงมันไม่มีล้อมันเป็นแอร์ แอร์ ตั้งนะคะลงมาดูเลยค่ะ ลงมาดูเลยค่ะ แอร์ตั้งนะ นี่เราจะให้ตั้ง นี่แอร์ตั้งอ้าว มือเราไม่ค่อย บางเท่าไหร่ นะ แต่มือเราลื่นนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะคะ
อ้าวถึงแล้วลูก
นี่เราเราชี้ข้างหลังด้วย
ไปลง
เราต้องมีสมาธิในการ ตั้งนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ